เรียนท่านวิทยากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรพันธ์ทิพรส ทางสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะ ได้จัดการ โครงการภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่น กลุ่มเป้าหมายพื้นที่จังหวัดเลย ที่เข้าร่วมโครงการ ได้มีการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ได้รับการพัฒนาและมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน พร้อมทั้งบูรณาการการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจเพื่อการตลาด ในการส่งเสริมการมีภาวะผู้นำอย่างสร้างสรรค์สังคม ของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ
สระเอะกับสระแอเนี่ยให้มันแตกต่าง ก็ดูตามเสียงมันเลยค่ะ paraffin Vaseline อีกแล้วกูติดตั้งแต่เด็กมันแก้ยากไหม Vaseline
Vaseline.
Menthol
Menthol.
Menthol ทีนี้บอกหน่วยสิคะ 200 100 เติม s ไหม ไม่ two ใหม่ค่ะ 200 grams เติมที่กรัมเนาะ 200 grams of menthol and then what else? 200 grams of Borneo camphor มันคืออะไรวะห้ามต้องไปบอร์เนียวด้วยเหรอ What else? 200 grams of camphor แสดงว่ามี camphor สองแบบนะ แบบหนึ่ง
อ่านเลยนะคะ If you happy and you know, clap your hands. If you happy and you know, stamp your feet. Daddy shark doo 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 doo, Daddy shark doo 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 doo, Daddy shark doo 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 doo, Daddy shark. Grandma shark doo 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 doo, Grandma shark doo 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 doo, Grandma.
เรียนท่านประธานในพิธี ท่านศิริศักดิ์นามผา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งศรีภูมิ ท่านวิทยากร หัวหน้าโครงการ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ แล้วก็นักศึกษาทุกคนรวมถึงคุณพ่อคุณแม่สมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมเชิงปฏิบัติการภายใต้โครงการสูงวัยอย่างมีคุณค่าผู้ชราแก่งศรีภูมิ ส่งเสริมอาชีพและรายได้ยกระดับคุณ ณภาพชีวิตนะคะโดยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรอาจารย์นิรมนศรีชนะนะคะท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านการทำผลิตภัณฑ์ยาหม่องสมุนไพรนะคะจากสาขาวิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะมาให้ความรู้เรื่องผลิตยาหม่องสมุนไพรไม้หอมเมืองเลยนะคะซึ่งโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรับฟังวัตถุประสงค์ของงานจากหัวหน้าโครงการนะคะและกล่าวเปิดงานโครงการสูงวัยอย่างมีคุณค่าผู้ชราแก่งศรีภูมิส่งเสริมอาชีพและรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งศรีภูมิแล้วก็สมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุทุกท่านนะคะรวมทั้งถึงท่านวิทยากรและก็ทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมของโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นงบประมาณประจำปี 2568 ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ชมพูนุช ธีราวิทย์เป็นหัวหน้าโครงการพร้อมด้วย อาจารย์แล้วก็นักศึกษาสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมีความยินดีนะคะที่วันนี้เราได้จัดกิจกรรมของโครงการซึ่งวันนี้เราจะมีกิจกรรมทั้งหมด2กิจกรรมซึ่งกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรม ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปก็คือ English is fun for ผู้สูงวัยนะคะที่เด็กๆพาท่านสมาชิกทั้งหลายได้ออกกำลังกันไปแต่กี้นี้อันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ท่านได้มี สูงวัยอย่างมีคุณค่ามีสุขภาพที่แข็งแรงกระฉับกระเฉงและส่วนกิจกรรมที่2ก็จะเป็นกิจกรรมผู้ชราแก่งศรีภูมิส่งเสริมอาชีพและรายได้นะคะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยการทำผลิตภัณฑ์ยาหม่องสมุนไพรค่ะโดยกิจกรรมนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้สูงอายุได้รับการพัฒนาอาชีพและสามารถพึ่งพาตนเองได้
แล้วทางอบตเรา ก็จะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณหรือว่าในเรื่องของการตลาดเดี๋ยวก็จะประสานทางอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าในเมื่อเราได้รับองค์ความรู้แล้ว ถ้าเราไม่นำเข้ามา ปรับใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับดังนั้น วันนี้ก็ถือว่าเราโชคดีนะครับที่เราจะได้รับความรู้จาก อาจารย์จากวิทยากรนะครับถ้าเราอบรมไปแล้วเรามีส่วนไหนหรือว่าจุดไหนที่เราไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยถามได้นะครับถามได้เพราะว่าการอบรม วันนี้เป็นภาคปฏิบัติด้วยนะครับซึ่งเราจะได้ลงมือทำเราจะได้เข้าใจ อย่างถี่ถ้วนกว่าที่จะไปเรียนแบบทฤษฎีเนาะนะครับฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางคณะ อาจารย์นะครับคณะวิทยากรนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ได้เสียสละเวลา มารับการอบรมในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านจงตั้งใจรับเอาความรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวของท่านเองให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวให้เกิดประโยชน์กับชุมชนนะครับส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลมีวิธีการแนวทางยังไงที่จะสนับสนุนช่วยเหลือก็พร้อมเต็มที่นะครับก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจอบรม ด้วยความสุขแล้วก็นำเอาความรู้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ครับขอบคุณครับ
ฟังออกเบิดทุกอย่างค่ะแต่เราเป็นนะคะดังนั้นก็จะพูดภาษาไทยด้วย ภาษาลาวด้วยนะแม่เนาะแม่ฟังออกอยู่เนาะภาษาลาว ค่ะ เดี๋ยวเมื่อนี้เนาะแม่สิพาเฮ็ดยาหมองเดี๋ยวจะมีเอกสารแบบนี้ให้กลับไปบ้านเผื่อคิดถึงกันก็จะได้โทรหาข้างล่างเด้อนะคะ วันนี้จะให้คุณแม่นะคะ นักเรียนทุกๆคนแม่เนาะนักเรียนทุกๆคนค่ะนักเรียนทุกๆคนทำยาหมอง บอกว่าให้ใส่กลุ่มละ หนึ่งสี
ผู้สูงอายุ ที่หนึ่งเลยครับ นี่ครับตัวอย่างคนภูหลวง
วันนี้มาทำครั้งแรกเลยครับ
ครับเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าดีใจมากครับเพราะว่าได้ทำยาหม่องขึ้นมาในกลุ่มนี้เอาไปใช้เพื่อ แก้วิงเวียนอะไรก็ได้นะครับ
ทำง่ายไหมครับ
ง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ
โอเคครั้งแรกเนาะเป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
โอเคครับสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
อยากมาทำแบบนี้อีกไหมครับ
อยากมา
จะมาอีกเนาะถ้ามีวิชาอบรมนี้อยากจะมาอีกเนาะ
มาอีก
มาอีกเห็นไหมครับ